สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาทำใบงานหน้า สิบห้า สิบหก เรื่องกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาต่อกันที่ใบงานหน้า สิบห้า กันนะคะนักเรียน ผู้แต่งกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าสร้างคุณประโยชน์ต่อภาษาและวรรณคดีไทยอย่างไรนะคะ ก็ได้สร้างวรรณกรรมเพื่อความรู้และความบันเทิง วางแบบแผนให้คนรุ่นหลังได้ใช้เป็นแนวทางในการเรียนภาษาและวรรณคดีไทยสืบมา คุณค่าเนื้อหาของกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าก็คือ แนวคิดเรื่องความไม่เที่ยงแท้ของทุกสรรพสิ่ง กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้ามีวิธีการแต่งอย่างไร แต่งดัดแปลงให้เข้ากับธรรมเนียมไทยค่ะ ฉากของเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ใด เกิดขึ้นที่ป่าช้าในวัดชนบท ผู้ที่ต้องการความวิเวกเข้าไปนั่งอยู่ณที่ใดเวลาใด โทมัสเกรย์นะคะ ได้เข้าไปนั่งที่สงัดในวัดชนบท เวลาตะวันร้อนๆ ก็คือเวลาเย็นนั่นเองค่ะ เนื้อเรื่องจัดอยู่ในวรรณคดีประเภทใด ประเภทบันทึกความรู้สึกค่ะ นักเรียนเขาจะรู้สึกเศร้านะคะ ตลอดทั้งเรื่องเลย ผู้ประพันธ์เขียนถึงความตายในลักษณะใด ลักษณะเตรียมพร้อมค่ะ ผู้ประพันธ์มีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับศพที่ถูกฝัง เดี๋ยวเราเรียนในเนื้อเรื่องนะคะ มีความยกย่องนะคะ จากข้อ สิบเอ็ด เหตุใดจึงรู้สึกเช่นนั้นนะคะ อาจเป็นร่างผู้ทำคุณให้ประเทศชาติ คือในเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะ พอเขาเห็นหลุมศพเขาก็เขาก็จะคิดว่า เออ ศพที่อยู่ข้างใต้พื้นที่เนี้ยอาจจะเป็นศพของนักรบก็ได้นะคะ บริเวณใต้ต้นไม้เป็นที่ฝังศพของใคร นอกจากศพนักรบแล้วก็ยังมีศพชาวไร่ชาวนานะคะ ที่เขาเดาว่าก็คนในพื้นที่นั่นแหละที่ตายก็ต้องมาฝังที่สุสานที่นี่สินะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปที่คำศัพท์นะคะ กระทรวงธรรมการคืออะไร คือในปัจจุบันคือกระทรวงศึกษาธิการของเรานั่นเองนะคะ ประธานุกรมคือหนังสือสำหรับค้นคว้าหาความหมายของคำที่เรียบเรียงตามลำดับบทเป็นเรื่องๆไป กถามุกชั่วโมงที่แล้วพูดไปแล้วนะคะ คือเบื้องต้นของเนื้อเรื่อง ระโหฐานคำศัพท์นี้จะอยู่ในกลอนดอกสร้อยนะคะ หมายถึงที่เฉพาะส่วนตัว ปะวัดนี่ก็เป็นคำศัพท์นะคะ ในกลอนดอกสร้อยเหมือนกัน หมายถึงความเป็นไปนะคะ ผู้ที่เสนอให้ใช้คำว่าสวัสดีเพื่อให้คนไทยกล่าวทักทายนะคะ ก็คือพระยาอุปกิตศิลปสารนั่นเองนะคะ ก็คือผู้ที่แต่งกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าด้วยนะคะ ต่อไปใบงานนะคะ ก็จะเป็นความหมายของคำศัพท์เนาะ ครูขอเฉลยเลยแล้วกัน ที่ว่าการหมายถึงเวลากลางวัน มณฑลหมายถึงบริเวณ แทกขวัญนะคะ หมายถึงทำให้ตกใจ ระโหฐานหมายถึงที่เฉพาะส่วนตัว ดุษณีหมายถึงอาการนิ่งสงบ ปะวัดหมายถึงความเป็นไป ข้อเจ็ด วิถานนะคะ ออกเสียงว่าวิถานหมายถึงมากเกินไป นอกแบบนอกทาง อินทรีย์หมายถึงร่างกายและจิตใจ ขันหมายถึงร่างกาย พลีหมายถึงการบวงสรวง อนุสาวรีย์หมายถึงสิ่งที่สร้างไว้เป็นที่ระลึกถึงบุคคลหรือเหตุการณ์สำคัญ อทึก ยิ่งเกินมาก สัตตรัสคือแก้วเจ็ดประการของจักรพรรดิได้แก่ช้างแก้วนางแก้วขุนพลแก้วขุนคลังแก้วม้าแก้วแก้วมณีจักรแก้วค่ะ บุราณหรือโบราณนะคะ หมายถึงเก่าก่อน ไพศาลคือแนวป่า รำบานหมายถึงรบ หางยามหมายถึงหางคันไถตอนที่มือถือ เกราะหมายถึงเครื่องสัญญาณทำด้วยไม้ใช้ตีหรือสั่นให้ดัง ชื้อหมายถึงเย็นร่มชื้น พ่ายหมายถึงเคลื่อนที่จากนะคะ ต่อไปหน้าสิบหกนะคะ คำศัพท์กันต่อกันคือหู เกียรติคือชื่อเสียง ลานแตกหัก จรัสคือรุ่งเรือง อาตมาตัวเอง อนาถสงสารสลด สรานคือสำราญ ประเสริฐคือวิเศษดีเลิศดีที่สุด สุน สุนทรนะคะ คืองามดี สังเวชคือเศร้าสลดหดหู่ อ่า ต่อมานะคะ มาที่เรื่องวิเคราะห์วิจารณ์กลอนดอกสร้อยลำพึงในป่าช้า ครูขอต่อไปเลยเนาะ กลอนดอกสร้อยลำพึงในป่าช้า เมื่อวานก็เรียนกันไปแล้วนะคะ แต่งเป็นกลอนดอกสร้อยจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสาม บท เพิ่มขึ้นจากกลอนเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หนึ่ง บทค่ะนักเรียน กลอนดอกสร้อยบทหนึ่งจะประกอบด้วยกลอนสุภาพจำนวนสองบท ครูพูดไปแล้วเนาะว่ากลอนดอกสร้อยเนี่ยหนึ่งบทจะมี แปด วรรคนั่นเองนะคะ หรือว่า สี่ คำกลอนนะคะ วรรคแรกมี สี่ คำ คำที่สองใช้คำว่าเอ๋ยนะคะ แล้วจะจบที่วรรคที่แปด คำสุดท้ายจะลงท้ายด้วยเอ๋ยนะคะ ลักษณะสัมผัสเหมือนกลอนสุภาพทุกประการ อ่ะ เรามาโยงเส้นสัมผัส อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนโยงเส้นเนาะ ยามเอ๋ยยามนี้ ปัตภีมืดมัวทั่วสถาน อากาศเย็นเยือกหนาวคราววิกาล สงัดปานป่าใหญ่ไร้สำเนียง มีก็แต่จังหรีดกระกรีดกริ่ง เรไรริ่งร้องขมระงมเสียง ข้อควายวัวรัวเกราะเปาะเปาะเพียง รู้ว่าเสียงเกราะแว่วแผ่วแผ่วเอ่ย กลอนดอกสร้อยมีลักษณะเหมือนและแตกต่างจากกลอนสุภาพอย่างไรบ้าง แน่นอนแหละค่ะ สัมผัสเหมือนกลอนสุภาพเลย แต่ต่างต่างที่วรรคแรกมีแค่สี่คำเนาะ คำที่สองใช้เอ๋ยนะคะ หนึ่งบทมีแปดวรรค อาจจำนวนไม่เท่ากันและ และวรรคที่แปดคำสุดท้ายลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยนะคะ ต่อไปถ้านักเรียนอ่านบทกถามุกแล้วให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบรรยากาศของเรื่องนะคะ ถ้าเราอ่านกถามุกกันเนี่ยนะคะ เราก็จะรู้ว่าชายผู้นั้นเนี่ยนั่งมองนะคะ ชาวนาเดินทางกลับบ้านในตอนเย็นนะคะ ก็จะสะท้อนให้เห็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายรายล้อมด้วยธรรมชาติ สะท้อนความจริงของมนุษย์เมื่อมองไปที่หลุมศพอะค่ะ ทุกชีวิตต้องตายนะคะแนวคิดสำคัญของกลอนดอกสร้อยลำพึงในป่าช้า อันนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะคะ คือความไม่เที่ยงแท้ของทุกสรรพสิ่ง สะท้อนสัจธรรมของชีวิต คืออนิจจังทุกขังอนัตตา คือทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกคนต้องตายค่ะ ต่อไปนะคะ จากเนื้อหากลอนดอกสร้อยลำพึงในป่าช้าที่เราจะได้เรียนเนี่ย ก็จะเห็นโวหารการเปรียบเทียบนะคะ คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพโดยอาศัยการตีความจากผู้อ่าน คือบางบทบอกเลยว่าเข้าใจยากนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายตอนถอดคำประพันธ์เนาะ ต่อไปนะคะ จากเนื้อเรื่องมีการใช้อุปมาโวหารอย่างไรบ้าง นี่แหละค่ะที่ว่ามันยากนะคะ มันยากยังไง อย่างเช่นบทที่บอกว่าดวงเอ๋ยดวงมณีมักจะลี้ลับอยู่ในภูในภูผาเนี่ยเนี่ยนะคะ พอเปรียบเทียบออกมาแล้วเนี่ยจะหมายถึงคนดีมักอยู่ไกลจึงไม่มีใครเห็นความดี ก็คือคนที่ทำความดีอ่ะแต่ถ้าไปอยู่ในที่ไกลๆอ่ะก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครยกย่องนะคะ ต่อไปจากเนื้อเรื่องมีการใช้ภาพพจน์บุคคลวัตอย่างไร ยังจำภาพพจน์บุคคลวัตได้ไหมคะ คือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่ทำกริยาเหมือนมนุษย์นะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น ตะวันทิ้งทุ่งให้มืดมัว เป็นดวงตะวันเป็นพระอาทิตย์จะมาทอดทิ้งได้ยังไง นั่นเองคือบุคคลวัตนะคะ จากเนื้อเรื่องมีการใช้ภาพพจน์สัทพจน์อย่างไรบ้าง นักเรียนคะ นักเรียนยังจำภาพพจน์สัทพจน์ได้หรือเปล่า สัทพจน์สัตว์คือเสียงนะคะ คือการเลียนเสียงธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็คือนกเอ๋ยนกแสกจับจ้องร้องแจ๊กเพียงแถกขวัญนะคะ คือนกแสกร้องเสียงดังแจ๊กนะคะ เสียงแจ๊กตรงนี้นะคะ ทำให้ตกใจนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้ให้นักเรียนส่งใบงานหน้า สิบห้า และ สิบหก ใน Google Classroom ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ